สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับผม ลานสักอุทัยธานีนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่สอง มีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็มาติดตั้งให้กับ น้าสมควรนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบ่อนะครับน้าสมควร อยู่หมู่ที่หกหุบตาอ้นนะครับ อยู่ในหุบเลยนะครับ ผม เป็นพื้นที่อยู่ในหุบเขาล้อมรอบนะครับ ตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตัวปั๊มที่เราลงไปนี้เป็นระบบ AC DC นะครับ เรา ลงกันไปที่สิบท่อนนะครับ ระดับน้ำที่เราเจออยู่ที่แปดเมตรนะครับผมแผงก็ใช้กันอยู่ที่แปดแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับแปดแผง ตอนนี้เราก็ใช้เครื่องปั่นนะครับ เพื่อที่จะลองให้ลูกค้าดูนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน แสงแดดก็ไม่ค่อยดีนะครับ เมฆ เยอะนะครับ นี่นะครับ น้าสมควรนะครับใส่เสื้อสีฟ้านี่นะครับผม ส่วนทางทีมช่างเราก็กำลัง ติดนะครับผมร้อยท่อ ส่วนทาง เราได้ปรับปรุงนะครับ เราได้ปรับปรุงกันใหม่แล้วนะครับ ส่วนด้านหลังที่เราได้เจาะชุดระบายความร้อนไว้นี่นะครับ เราใส่เป็นตะแกรงไว้ให้แล้วนะครับ เพื่อการจิ้งจกนะครับ การจิ้งจกเข้าไป ข้างในนั้นนะครับผม แล้วก็ส่วนท่อเราก็ติดตั้ง ให้ร้อยสายอย่างดีนะครับผมเป็นท่อสายกาวสายดินที่เราตอกกันฟ้าไว้นะครับ ส่วนด้านหน้านี่ก็ เป็น surge และเบรกเกอร์ฝั่ง DC นะครับ ฝั่งชุดนี้ชุดทางขวานี่ก็จะเป็นชุดทั้ง surge กันฟ้าแล้วก็จะเป็นเบรกเกอร์ฝั่ง AC นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊ก power ทั้งสองตัวนะครับ ฝั่งตัวนี้นะครับ ตัวเล็กนี้ก็จะเป็นปลั๊ก power ที่เป็นใช้กับไฟ AC ไฟบ้านเรานะครับ หรือว่าเครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็ปลั๊ก power ตัวใหญ่นี้ก็สามารถถอดเข้าถอดออกสะดวกนะครับในการใช้งานนะครับผม ส่วนด้านหน้าเรา มีเกโวลต์นะครับ เรามีเกโวลต์ บอกเวลาใช้เครื่องปั่นหรือว่าใช้ไฟฟ้านะครับ บอกโวลต์บอกกำลังวัตต์บอกอุณหภูมิในกล่องในตู้นี้ว่าความร้อนมีอยู่เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ปรับปรุงแก้ไข กันให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เข้ามา ขอความคิดเห็นกันนะครับผม ตรงไหนก็เราก็จะปรับปรุงแก้ไขกันให้ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้เราได้ปรับปรุงแก้ไขแล้วนะครับผม นี่ครับ โดยการทำ สวยงามนะครับถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้เบอร์นี้นะครับผม ร้านมังกรฟ้าลานสักนะครับศูนย์ ห้า หก ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้านะครับ หรือว่าถ้าหากลูกค้าท่านใดที่อยู่ใกล้ๆลูกค้าที่ว่าเราไปติดตั้งไว้ก็เข้ามาดูหน้างานได้นะครับ โทรสอบถามกันมาก็ได้นะครับผมว่าสนใจตัวไหนน้ำของท่านเป็นเช่นไร หากว่า เราต้องการน้ำขนาดไหนนะครับ เราต้องรู้ปริมาณน้ำเราก่อนนะครับ ว่าน้ำในบ่อเรานั้นได้กี่คิวนะครับ ตอกลึกได้กี่เมตร ระดับตาน้ำที่เจอตาแรกนั้นได้เท่าไหร่ แล้วเราต้องรู้ข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะสั่งปั๊มลงกันไปเลยที่ไม่ผิดหวังนะครับ บางคนเขาก็ไม่รู้นะครับ เรา ลงก็จะลงกันยากหน่อยนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าของบ่อนะครับนะสมควรนะครับ ต้องขอขอบคุณมาก ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณมาก สวัสดีครับ